กินไปสามวันเท่านั้นนะอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลย
ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้
แค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น
ชื่อสุรศักดิ์ชุมคงนะครับอายุหกสิบแปดแล้วครับจากการที่ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่าหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไปหนึ่งเม็ดแล้วใช้เวลาแค่กินไปสามวันเท่านั้นนะอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยมันหายเป็นปลิดทิ้งนะผมยอมรับเลยว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผมใครมีปัญหาเจ็บเข่าเหมือนกับผมให้เอาดีบูนเนี่ยไปใช้รับรองว่าจะได้ผลอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ
ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะปัจจุบันนี้อายุหกสิบสองปีแล้วค่ะว่าบางครั้งน่ะมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้วน้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณสองปีที่แล้วเดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะดิฉันทานแค่สามซองที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก
ฉัตรวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อายุ ห้าสิบหก ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ย อาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้ใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะ ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้นซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวด เราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลย เอ้ย มันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้สองซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็ เอ้ย ทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไปหกกล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็น แค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมดหกกล่อง อาการปวดหายหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะค่ะ ดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ
ฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโคเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโคเลจินและดีบูน ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ย หายจากอาการปวดเหล่านั้นได้รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ และก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ เข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย สังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ย ในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะ จะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก ดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะ
อยากได้ดีบูนของแท้ฟังคลิปนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนะคะเห็นผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้วแหละนะคะ ว่ามีหลายๆเคสนะคะ ออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ แล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ำนะคะว่าเมื่อเรามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอ่ะผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะ ตัวขออนุญาตเรียกดีบูนสั้นๆนะคะ ทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะ ที่จะได้สินค้าของแท้อ่ามันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้ของแท้แน่นอนเอ่อด้านข้างตัวนี้นะคะมีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะ สินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆ และมีรีวิวนะคะ ออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะ จนกล้าบอกต่อ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ วันนี้นะคะ ตัวบุ๊กเองนะคะ ก็จะมาทานให้ดูดีบูนนะคะ ทานง่ายนะคะ เห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านมีความกังวลว่า ถ้าเป็นแบบผงอะค่ะมันจะขมจะเฝื่อนหรือจะคาวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมายืนยันเลยค่ะว่าดีบูนแบบผงนะคะ ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับวิธีการทานนะคะดีบูนเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะ วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าชงดื่มกับน้ำเปล่านะคะ น้ำเย็นอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเปล่าแต่จะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราลดน้อยลงนะคะ เน้นเลยนะคะ ต้องทานกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ น้ำประมาณนี้ก็พออ่านะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าในดีบูนนะคะ จะบรรจุกี่ซองนะคะ จากหลายๆคลิปนะคะ ทุกท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วแหละพอจะรู้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบุ๊กส่วนใหญ่บุ๊กจะถามเลยว่า บุ๊กจะถามเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนมีกี่ซอง ทุกเสียงก็ยืนยันนะคะว่ามีห้าซอง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามีห้าซองจริงๆหรือเปล่านะคะ อย่างที่บุ๊กได้แจ้งนะคะ ในช่วงแรกนะคะ เนี่ยค่ะ กระดาษจะถูกซีลแบบแน่นๆมากๆเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้แบบกรรไกรในการแกะนะคะ เนี่ยแกะออกมาแล้วนะคะ ตัวดีบูเน่หรือว่าดีบูนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะ มีห้าซองจริงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ สดๆเลยนะคะ ห้าซองนะคะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะคะ ด้านในมีห้าซองนะคะ แล้วด้านในมีอะไรบ้างล่ะ นี่นะคะ ด้านในมีห้าซอง แล้วก็มีสารกันชื้นนะคะ ทุกกล่องต้องมีสารกันชื้น แล้วด้านในนะคะ ก็มีดีบูนผงห้าซองแบบนี้นะคะห้าซองนะคะ แล้วก็ในหนึ่งซองนะคะ ก็หลายๆท่านสงสัยว่า เอ๊ะ ในหนึ่งซองมันมีกี่กรัมนะคะ หนึ่งซองมีหกกรัมนะคะ และเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะ ทานน้อยเห็นผลไว ลูกค้าหลายๆท่านบอกว่า เอ๊ะ หนึ่งกล่องมีห้าซองมันจะเห็นผลหรอ ทานได้แค่ห้าวันนะคะ บุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะ ดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไว ลูกค้าประทับใจมาก ทานน้อยเห็นผลไว อันนี้ confirm นะคะ เดี๋ยวนะคะ เรามาดูวิธีการชงนะ ชงง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ฉีกนะคะ มันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้อะค่ะ ฉีกง่ายนะคะ ฉีกง่ายนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะ แล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะ นะคะ เทเข้าไปแล้วนะคะ เทหมดซองเลยนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ ของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะ อ่า เทลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาคน ละลายง่ายมากๆค่ะ จะดื่มให้ดูเลยนะคะ เป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะ ก็ทานด้วยนะคะ เวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอ่ะ ก็มีอาการปวดเข่าปวดหลังเหมือนกัน มุกก็ทานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะ ทานง่ายมากๆค่ะ การันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว สิบ ปี แล้วตัวบุ๊กนะคะ ก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทย สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกที่เดียวเลยนะคะ ดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา